กัน
ลอหญิง
ตัวหญิงโสภา
ดอชฎา
สุดาสุมพัง
ตอปฏัก
ตักสูง พัง
ทอปฏักหุนหัน
ไปตักขุนขัง
ฐอฐาน
ไปทางวิ่งหนี
ฐอฐานเข้ามาลอง
หาเข้ามาลอง
พลังมณโฑ
คุณโตหน้าขาว
ทอผู้เฒ่า
ท่าเดินย่อง
นอเณร
ตัวเองไม่มอง
ดอเด็ก
นี่ ต้องที่มอง
ตอเต่า
ตัวเต่าหลานคง
ถอถุง
ถุงหลงโต
ถอถุงแบกขน
ถุงแบกถุง
ทอทหาร
ต้นหามแบกถุง
ทอทหารอดทน
หาง
พ่อเบาเสียงหน่อยดิ ทอธง
อาหารอกทง
ทอธง ทอธงคนนิยม
พระทงถุงมะยง
นอหนู
แล้วหนูมัน หนูฝากไฟ
บอใบไม้
บอมาทับผม
ปอปลา
ปลาไทยสี
ปอปลาตา
ปลาตาเขียว
ปอปลาตากลม
บอมาทับสี
ปอปลาตา
บอปลาจี
ปอปลาตากลม
บอปอตากลม